สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี สุขุทุกคนเด้อพี่น้องวันนี้มาพบเพาะกับสองบ๊อบบี้สายลุยอีกเก่าเนาะพี่น้องมาเปิดคลิปอยู่ร้านสมอะนะไอ้ใบเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้บ๊อบบี้สิไปอันนั้นไปหาสาวเกย์พี่น้องเฮาได้นัดกันว่าสิไปหาเนาะเพราะว่าเพิ่นเลิกงาน เขางานสามโมงเช้าแล้วก็ตีสามแหละพี่น้องก็เลิกสามโมงแลงพี่น้องเอ้ยเพิ่นขายของอยู่อันนั้นอยู่ตลาดไทยพี่น้องมื้อนี้บ๊อบบี้ก็เลยว่าถือโอกาสสิไปเด่นน้ำเพราะว่าเพิ่นเลิกงานแล้วเพิ่นเฮานัดกันว่าสิไปเด่นไปหยังหั้นแหละพี่น้องบ่ได้เห็นเพิ่นดนเลยเนาะเพิ่นก็มาทำงานไทยหลายเดือนเติบเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเฮาคิดฮอดกันเฮาสิไปกับเอื้อยยอสองคนเนาะพี่น้องเพิ่นก็ถิ่มลูกถิ่มเต้ามาเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านบ่มีรายได้ก็เลยว่าเพิ่นว่าคิดฮอดก็อดเอาเนาะเพิ่นว่าคิดฮอดลูกก็
แมวอ้อมแล้ว
มาอะไรพี่น้องมาเห็นเจ้าเกแล้วไปกันเนาะ
ไปสแกนน้ำจุตะวัน
ว่าเจ้าเกมาผีขาวเนาะไปมาก็เกลียงไปยังเนาะเอ้ยเนาะ
อยู่เป็นกูก็มึง
โอ้ยก็คือกันไปเดี๋ยวสิเขาไปตึกสาวเกมืดบ่จัก
ไปไปดูบรรยากาศดึกเช้าสิ
ใกล้ๆกันนึงจะอยู่กับห้องกับไผเก
น้ำลาสาว
กับน้าบ่าว
เปิดรู้รู้ว่าเปิดเจ้าเกวันนี้แถวแถวเปิดหรือบอกว่าขอที่ที่ตึกนี่ใช่ไหม
คิดใช่คือบ่พาขึ้นมา
เอาก็บอกว่าอยู่ซอยหนึ่งแม่โลดซอยอย่างกันที่บอกว่าใกล้ๆรถร้านสามแปลงบ่บอกบอกกี่
โอ้นี่นี่แม่นหรือบ่นี่
ใจเราอยู่ใส่
โอ้เราอยู่ฝุ่นบ่
มันมีสักหน่อย
สวัสดีจ้า
จะบอกว่าย้อที่อีบอกมันมาติน
เล่นน้ำกันหั่นแหละนี่เอ้ามันเป็นแปะบ่นี่
มองใครกันเนี่ย มันก็เป็นแม่บอก
เออมันเป็นแต่อัน
มันคือเป็นแนวนี้เก
มันมีสองห้อง
เอามันเป็นสองห้อง
อ่า
มันเป็นสองห้องห้องในห้องนอก
มาอยู่ดอกเดียวกัน
เออคน
ฮะเอาสมมติเอา
ห้องน้ำรวมบ่
สมมติเอาเขาอยากอยู่สมมติเอาผู้หนึ่งอยู่ห้องนั้นผู้หนึ่งอยู่ห้องนี้เป็นบ่แม่นญาติกันมันก็ต้องอยู่กันไปเลยเนาะ
อ่ะ
เออ
แม่นบ่
มันก็ต้องเป็นครอบครัวซ้ำ
มันต้องเป็นของของพวก
ห้องห้องครอบครัวเนาะ
ของ
มาอิหยังเหือย่อมาแกะกินไหม
นี่บอกมึงจะลองกูจะลองจะเลยไปดูหนังกันตลอด
เออว่ะ ของ
จะฟ้องบอกว่าเอา
กินข้าวแล้วบ่นี่เก
ไปเขาเขากินแต่เขาบอกบ่กิน แบบต้องกรอบไข่ซ่าแล้วขายแล้วก็มากิน
อ๋อ เอ้ยบุญมีเลยค่ะ
เขาก็เลยเนาะเลยเนาะ
โอ้ยห้องมันกว้างๆมันกระดูกแต่แต่ตัวนี้ที่มันมีห้องกันสิ ห้องนั้นก็แม่นห้องมาทางนี้เพิ่นว่าห้องบัดโธ่
มันต้องอยู่เป็นครอบครัวคือสเกลเราบอกมา
ผู้ผู้นอนนี่ต้องตื่นแต่เช้าผู้นอนนี่เนาะ
คน
<laughs>
เนื่อยหรอกงาน
กินเด้อไอ้ตลอดเนาะ กินเข้าไป
เกมาให้กินเขาก็กินพี่น้องเขาบ่ได้สะลดเสลียดได้
<laughs>
เขาบ่สะลดเสลียดบาย
อืม
ไม่กินก่อนนี่ ไปบนไหนกินมะขามมาเลยกินของหวาน
ได้อยู่เนาะ
กำลังเกือบรับป้าได้เนาะ
อ๋อ
มันห้องแต่มันนี่เนาะเออมีสองห้อง
กว้างเนาะ
เนี่ย บอก
ตอนสเกลมาไผใช้อยู่เนี่ย
เล่นพวกกับยายด้วยวะเอา
ใหญ่ลงมา
โอ
กัน
เพราะว่าอยู่เทิงคนบ่
้ใหญ่ลงมาบางช่วงสเกลมา
ตะกี้อยู่ชั้นเทิง
มากับไผล่ะ
จ้า
ตะกี้ได้อยู่ห้องแคบๆคือหนูนี่
มื้อนี้ห้องมันอับอับ
ต้องขายไว้ในยาม
เพราะว่าเป็นเกง่ายแล้วเป็นเกงดี ไม่ใช่ห้องมันเล็กเลย
อะไรวะไอยาล่าดึงบ่
เออไอ้ด้านหนึ่ง
โอ้ยตึกเขียวอ่ะก่อนตึกไอโจหั่นเด้
เออตึกบอกโจอยู่อยู่นำกัน
มันคอยไปคู่มือ
ยังบ่ได้ย้ายนี่ไปบ่
เออตึกของโจอยู่
แล้ว
คอยไปคู่มือขึ้นคอยก็ไป
แล้วอย่างเนี้ยไอ้
มันเสียงดังได้ คุ้นหัวเสียงโหด
เจ้าจะเห็นบนรถตามม้าขึ้นจะได้ยินอยู่บ่
อ้าวเข่าห้องแล้วที่ว่ารับผิดสูง
ฮะแหละตัวตามม้าอยู่ตัวเขียวฮะแหละตายตัวหนึ่งอยู่
เออตึก
มาก็ได้นะครับ
อืม
มากับของจุดนะ
มามันจะรอจะเลย ต้องใช้เราได้สิพามาเราไป
สิบ่ได้เมื่อแก้วข้าวอยู่บ่นี่จ้ะ
เป็นเมื่อเทื่อนะ
บ่เคยบ่จักเราละค่ะ
ฮะ
เคยแต่น้อยเท่าใหญ่บ่บ่เห็นนะหัวก็มาเห็น
เห็น
บ่เคยเห็นจักเทื่อแล้วหัวก็มาเห็นเนาะ
เอาไปเห็นก็บ่เจอแล้วเล็กน้อยเกิดใหม่ใหญ่ลง
ข่อยจื้อข่อยนะ
ก็
เอออีป้องสิจื้ออยู่
ว่าเขาบ่เคยเห็นเนาะ เอา
แต่อีหลาใหญ่จื้อ
บางทีก็เห็นก็บ่จักบ่เป็นคนบ้าน
อืม
บ่กูบ่จักเห็นอยู่ตลาดไทยว่าก็อีกงข่อยยังบ่จักว่าเป็นเป็นวัดตัวเอง ว่าก็มาจักทุกอันนี้
แต่อยากเอาเมื่อฝากเมื่อให้ทางบ้านเนาะ
อยู่ซอยสามๆแล้วขายไปซื้อโลด มือลวกได้นี่เอามาให้เจมากิน
ยกลังยกลังบ่
ยกล่างมันบ่ได้แพงโลละยี่สิบบาทนึง
ลังเท่าไหร่ ลังหนึ่งเท่าหาโล
ไม่อืมบ่
คือว่า
บางทีก็สิบแปดบางทีก็สิบเก้าแล้วแต่บางที
สิบเจ็ดสิบแปดสิบหก
เท่าไรเลยสิบแปดสิบเก้าโล
ก็สูงสุดหั้นเกินยี่สิบเอ็ดโลถ้าใส่บ่ได้ล่ะ
อืม
มันเต็มเด้มันก็อันนั้น
วันนี้ก็ฮอสิซื้อ
เต็มที่มันใช่
บ่ฮู้ว่าสิมาแต่ก็สิเอาขึ้นมาสู่กินได้หรือว่าเอามาให้อีเจซื่อๆ
มาบ้านสมมุติ อันนี้เฮาสิ เอาเฮาสิซื้อมาบ้านก็เฮาก็บ่ได้ว่าสิยกลังขนาดนี้เนาะเฮาก็อยากได้หน่อยหนึ่งผสมประแถมกันจังซี้
ยกดังจังหวัดจังซั่น
ยกล่างก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทเนาะ
โอ้ยบ่ถือบ่แพงเนาะ
เออพอซื้อเนาะ
สามร้อยสี่ร้อยนี่แหละบ่แพงบัดนี้เบิ่งที่เราลงกองมันแฮ่งกะสูคือเบอร์ลวกจั่งซี้หั้นก็โลละสิบห้าบาทเท่านั้นหวานเด้อเด้อ
อืม ไปใส่ก็มีแต่กิน
อืม
บ่ฮู้ว่าสิมาว่าซั่นก็จะเพิ่นมากินหลาย
เออ
ก็นัดกันสองคน
แต่ของหั้นเฮ็ดเป็นคนบ่มักหมากอันนี้อยู่แล้ว
หอยมากแล้วค่ะ
อืม
กินได้แต่สิให้ลงซื้อหั่นบ่
ขนาดเขาขายเขายังบ่ได้กินเลยเด้อ
บ่แต่สิให้ลงซื้อกินข้าวปลา
เออคือกัน
กับ
แต่
ข่อย
กินได้
เป็นจังไดให้มาเฮ็ดงานนี่สิ
มักกินหมา มาล้านะ
ลูกตีสามเลิกสามโมง
เลิกนี่แหละก็บ่อยากลูกได้เลย
เนาะมันกำลังนอนม่วนนี่
เดี๋ยวนี้ซิดนี่มันมันลุกเองบ่ได้นะ
อืมลูกเอง
ป๊า
มันถึงเวลาของเมื่อเองลงเลยเนาะใกล้สิฮอดเวลาก็ตื่นข่อยตื่นสี่สาม
หมูปู
สี่สี่สิบ
โมงปลุกว่ะ
บ่ไปอาศัยลูกเองบ่หาหมู่กลัวบ่
ฉันบ่กลัว
เกินไปเลยได้บัดนี้อัดประตูยังสิมืดตึ๊ดตื้อเลยเนาะบ่ฮู้กลางเว็นกลางคืนเลยเด้เนี่ย
ดังอยู่บ่ตึกแท้
ฮะ
มีเสียงดัง <coughs> อยู่บ่
ก็ดังแน่แต่ว่ามันไม่ได้
อือ
เขานอนอยู่เหมือนก็ได้ยินแต่เสียงรถนั่นแหละ
กับนอนกับบ่
ข้อย
อืม
แต่ธรรมดา
สิบ่โทรห้องเก่าข้อยดอก
บ่บ่น่าก็เพราะว่ากันแหละ
อยู่ตึกเขียวบ่ได้ เสียงรถก็ได้ยิน
ตึกเขียวมันบ่ได้ยินหน้าบ่ได้ยินดังเนาะบอกเนาะ
แต่ว่าหันอยู่นี่คือว่ามันคนน่ะมันบ่ปานใดดอกบ่ได้ดังปานใดดอก
แต่บ่เคย
คนสี่ห้าหกคน
อืม
มีส่วน
มันบ่หลายเด้คนแค่สี่ห้าครัวมันถึงบ่ประมาณห้าครัว
กันได้อีกแล้วคนตึกยัง
อ๋อ
เนาะ
ไอ้บ๊อบไปพักอยู่ไส
มันอยู่ไกลตลาดเด้อแพงเนาะ
ร้อยแปด
ร้อยแปด
สามพันบ่ของเขาเนาะ บัดนี้ห้องน้ำห้องน้ำรวมแม่น้ำอยู่ข้างล่างนั่นนะ
นี่เดือนนี้รวม
หัวละสามร้อยพุ่นเด้นี่
ห้องหนึ่งนี่บ่สามพัน
ตกสี่
แม่นี่แต่ห้องนี่สามพัน
รวมทั้งค่าน้ำค่าไฟแล้วบ่หรือว่าค่าห้องซื่อๆ
เกือบห้าพันอีก
แต่ตกต้นค่าน้ำค่าไฟเกือบห้าพัน
ไอ้บอกออกจากหาพัน
มันก็ใหญ่อยู่เลยเนาะสามห้อง
นี่เขาอยู่นี่หกพัน
เออ
มัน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 ใหญ่ดิ
เออมันใหญ่
มันก็เออมันก็ชมอยู่เลยแหละ
แม่นเออ
บ่ได้พาไปเที่ยวไสบ่นี่
พาไปจะเทื่อบ่มีบาทบ่มีบาทเดียวพาไป
โลตัสก็บ่ได้ไป อืม
เดี๋ยวบ๊อบสายลุยพาไป
บ่
<laughs> ลุยหอดช่อง
มาเด่นเอา
ลุยหอดข้องแปดว่านี่บ๊อบมันพาอยู่
ห้องแปดบ่ไปเมื่อ
บ่ เมื่อน่ะพากันไปไสไปวัดอันนั้นบ่คือเห็นอันพากันไลฟ์สด
อุ้ยก็ลุยคักลุยแน่ข้องแปดก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ๊อบบอกเบิ่ง
อืม คักแฮงเนาะ
บอกไว้บ๊อบ
พากันย้านตำรวจตำรวจเนาะนี่
โอ้ ยข่อยแนม
ก็ย้านหั้นแหละ
บอกอีที่ข่อยบ่เคยขี่รถไปทางแนวนั้นเนาะโอ้ยแนมหลังๆ
อืม
เฮ็ด
มันสิชนเฮานี่
เฮ็ดได้ที่ก็บ๊อบสายด้วยอยู่บ้าน <laughs> ป้าลุยป่าลุยป่าหน่อไม้
มันแบบว่าโอ้สุดยอดเลย
อยากเมื่อบ้านอยู่บ่เก
อยากเมื่ออยู่เมื่อแกงใหม่บ้านเฮาคือสิแซ่บเนาะ
โอ้ยอยู่ห้องข้อยแกล้งตลอด ไปเป็นได้จังหนึ่ง
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเลิกแต่เว้นกันสิพาสิพาไปกิน
บอกล่วงหน้าได้แหละ
พอได้เตรียมของเนาะบอก
เดี๋ยวสิโทรหาเออเดี๋ยวสิโทรหาอีนางนั่นแหละ
น่าจะสะโลดสะเดมาแบบนี้แหละ
มีแต่เฟซมันน่ะจักอยู่ไสมันหาบ่เจอแล้วบ่ได้โทรโดนนะ
เห็นเจ้าเลยอยู่ TikTok เจ้าค่ะเล่น
เป็นเกโท ถ้าเจะสิไป
TikTok ลงสตอดอกสตอ <laughs> ข่อยว่าข่อยว่าข่อยมักลงเล่นเฟซข่อยว่าถูกคนเดียวข่อยว่าข่อยมักเล่นเฟซเล่น TikTok เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้เล่นเลย
สกายโทรมาเป็นยายแกงใหม่แต่ว่า บ่ได้ไปหาสกายเลย ไปก็คือมันเราก็นั่งมันกูบ่ได้
กินจนสิเบิดเป็นโรคบ่ได้นี่เนาะเก
กินโลดแหละ
ว่านี่ก็มาค้ามกับโลนึง
มันบ่มีผู้ใดกินนะหั่นนะกินโลด
เขาขายยังเขาก็บ่อยากเนาะ
บ่ได้กินนะบ่ยากกินซะโลด
บักซุ่มพ่อน้อยๆเอาขึ้นไปให้ค่ะบัด บ้านนะเฮ้ย น้องกินซื่อๆอยากอยู่บางที่ก็ขี้คร้านปอกกินนับกินผู้เดียวหมด
หาสาวเกเนาะพี่น้องก็เลยมาเฮ็ดของกิน หลังจากที่ครูจอยบ่อยู่ก็เฮ็ดของกินให้น้าเพิ่นไปขายเนาะ นายที่วัดไปขายพี่น้อง ของแบบนี้เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดบ่ทันดอกพี่น้องบ๊อบบี้กับแม่ก็เลยซอยเนาะ อ้ายของไปให้เพิ่นเพิ่นซื้อมาให้เฮ็ดให้ ให้เพิ่นไปขาย มีส้มผักนำพี่น้องเอ้ยกับเนียนมะเขือ มีมีก็อยู่พี่น้อง พวกความอยู่บ่อ้าวเฮ็ด ตื่นตั้งแต่ตีสามตีสี่ตีห้า บ๊อบบี้ก็ได้ซอยตั้งแต่หนึ่งข้าว หนึ่งข้าวแล้วก็เฮ็ดของกินลงไปให้เนาะแล้วก็ เพิ่นขายข้าวเหนียวนำนี่พี่น้อง แล้วก็อีแม่เราก็คั่นส้มผักกับอ้อกับอันนี้ต้มหน่อไม้ส้ม แล้วก็บ๊อบบี้ก็ได้ซอยแต่หนึ่งข้าว แล้วก็ไปลงล้างถ้วยเล็กๆน้อยๆใส่เราพี่น้องล้างหม้อล้างหยัง
ตามภาษาคนบ่มีเมียเนาะ
ตามภาษาคนโสด โสดแต่ว่าเมียบ่อยู่ อันนี้ถุงจักบาท
สามสิบ
สามสิบพี่น้องเอ้ยเรา
เพิ่นให้เฮ็ดจั่งซั้น
เราให้เฮ็ดจั่งซี้ให้ บักเนียนมะเขือแจ่วมะเขือนี่ก็ถุงละซาวบาท ถุงมะเขือกับถุงผักนี่ใส่อันเดียวใส่เดียวกันบ่
เออ แป๊บนึงมีมีเฮ็ดอันนี้
ไปเอามันมาให้ก่อน
แป๊บนึง
อยากเข้ากล้องนำบ่จ้า
เบิ่งถุงเดียว
เมื่อวานนี่ก็เฮ็ดให้เนาะพี่น้อง หาก็เฮ็ดสองมื้อนี่แหละก็เลยขายดีแน่ก็เลยให้เพิ่นว่าขายได้อยู่ คนก็เริ่มละ
ก็ออกเลย
ฮะ
แล้วปี ได้อยู่ คือบ่มีน้ำบัดนี้
ใช่บอกได้นะ
ไปเอาอยู่ในหนองนะ
บ่เอ้ยบ่นะ
คนอื่นก็บ่มีน้ำคือกันนะ
กินทุเรียนน่ะ
ฮะ อะไรลูกแม่มา
นี่ สามสิบบาทก็กิน
นี่
โอ้โห
เห็นนะลูก นี่เห็นนะลูก
จะมันก็บ่เป็นค่ะ เนี่ย สามเถื่อคนนั้นน่ะ
โอ้ยจะเป็นสะอาดฮะ เอาไปเช็ดมือด่างมือมาเอามันไป นี่พี่สวัสดีพี่น้องก่อนลูก สบายดีก่อนเลยไหม อ่ะสบายดีพี่น้องก่อนเลยไหม นี่เบสบายดีพี่น้องก่อนเลยไหม
เอาลูกอ่ะ
สบายดี
แม่ได้แล้วลูก
สบายดีก่อนโอ้ยจบกันโอ้
เอาลูกสวัสดีกล้องก่อนลูก
สบายดีก่อนลูกสบายดีสบายดีก่อนเร็วเร็วเร็ว
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนลูกกล้อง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  ไม่จะได้ได้ครับ ลูกมายังตั้งแต่ตีห้า เพิ่นบ่มีเวียกเลยเว้ย เออ แม่อยากนอนเอ้ย มายังเฮ้ย ลืมคู่มือแล้วสว่างไง ลืมทุกวันนะเนี่ย แม่แนนเธอมาแล้วลูกสวัสดีกล้องกันลูก อ่าเดี๋ยวมีแต่อยากเช้าอยากงานเด้อมีมี
เนี่ย เอามา
เนี่ย
แล้วส่งจับหมอ
อืม เดี๋ยวนี้จะสิเช้าโอ้ลูกเช้าหน้าเช้าหลังมาลูก อือ
เอาสลัดแน่ในตู้มาใส่คือสิดี
ใจสิ มากินเถอะบ่
เนี่ยนี่เดี๋ยววัตถุเพื่อเป็นใส่สลัดแน่
โอ้ อย่าเฮ็ด โอ้ยเก็บขึ้นมา โอเคขึ้นมาว่าจ้าเปิดใจ แต่เบิดเต็มเลย